ต้องเชื่อพี่น้องค่ะ คุณแม่ลูกสอง
ว้า
สวัสดีค่ะ
ยังไม่สวัสดีเลย
แล้วหวานหวาน
หวานจริงนะคะทุกคน
ว้า
ไม่โม้ค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้ได้นึ่งปลานิลลวกผักจ้ำแจ่วด้วยจ้ะ อันนี้แจ่วมะเขือเทศตำเองด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน วันนี้มากับน้องณดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ กินข้าว วันนี้พาลูกมากินข้าวเนาะพี่น้องค่ะ อ่ะ ของโปรดเห็ด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ กินเลยลูก ไม่เผ็ด ปลาตัวใหญ่ๆ โลกลัว
อันนี้มันรสชาติยังไงคะ
จิ้มเลยลูก ไม่เผ็ด มันแดงมะเขือเทศเฉยๆ
อร่อยเลยค่ะ กินเห็ดก่อนค่ะทุกคน
มะเขือค่ะ หวาน
อร่อยนะคะ
ปลาตัวใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแลงนำกัน
อาจจะได้ยินเสียงกวนหน่อยนะคะ เพราะเจ้าขาก็อยู่ค่ะ พูดเบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องได้ยินค่ะ
ทำไมน้องได้ยินแล้วน้องจะมาบอก
ใช่ค่ะ จะมาก่อกวนเลยค่ะ อันนี้อะไรคะ บรอกโคลีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลูก
มันเหมือนจังอะ แต่ว่า
กะหล่ำดอกบอกพี่น้องคะ อันนี้ไหม แพทก็ลืม
ใครรู้คอมเมนต์มานะคะ
หวาน งั้นลองชิมดู แม่ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเอ้ย
หวานนะคะ แต่ว่าอยากให้มันกรอบๆ อะค่ะ
มันไม่กรอบลูก ถ้าเราลวก
อุ๊ย กะ
จ้ำแจ่วด้วยถึงอร่อย
ค่ะ
ท้องมันมัน ท้องปลามันมัน
ปลานิลเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
โอ้โห กะ
เนื้อขาวๆ สดๆ
อุ๊ย
ปิดเทอมแล้วก็ได้เอิ้นมาเฮ็ดคลิปนำค่ะพี่น้องค่ะ อันใดเพิ่นกินได้เนาะ
อันไหนกินไม่ได้ก็หนูก็ไม่กินค่ะ เพราะว่าถ้าเอากินไม่ได้ส่วนมากจะเป็นเผ็ดค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกพี่น้องค่ะ
อู้ร้อนๆค่ะ
นั่งดูกินกับม้าไหม กินไหมคะ กินไหม
ไม่
ดูพี่ดากินนะคะ
ว้า
น่ากินไหม
กินแล้ว
น่ากินมากค่ะทุกคน พูดสิ สวัสดีหรือยัง ม้าลืม สวัสดีค่ะ
ยังไม่สวัสดีเลย
อร่อยไหมลูกอมหนูอะ วันนี้แงะออก
ได้ค่ะ นี่ไงลูก เนื้อ แกะเอาเลย
อูพริกติดแมวพริก
เนื้อหวานหวาน
หวานจริงนะคะทุกคน
ว้าว
ไม่โม้ค่ะ
จะหาได้อะไรกินคะ
นี่ทุกคนคำโตๆเลยค่ะ
ว้าว ว้าว พี่ดาดิ
ว้าว ว้าว
อร่อยไหมเจ้าค่ะ
อร่อย
ลองทำกันได้นะคะ
จะกินท้องมันเหรอ ท้องมันก็มันอร่อย
ไม่อยากกินท้องค่ะ มันมี
นี่ลูก มันไม่มี เอาไส้ออกแล้วเนี่ย แต่มันมันเนี่ย ใส่สมุนไพรหลายๆจ้ะ
อร่อยละ
มันมาก
อร่อยค่ะ
ข้าวหมดบอกมานะ
ค่ะ
ถ้าบ่เอิ้นมากินข้าวก็บ่ค่อยกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเป็นจ่อย
เนื้อหวานมาก
แม่ค่ะ แม่ค่ะ แม่จ๋า
จ๋า สวยมากค่ะ เฮ็ดยังไงเลยค่ะ
เนื้อหมดแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวมาเอาออก เนี่ยเยอะเนี่ย เนี่ยลูก ตัวบักใหญ่ วันนี้ยายนวลไม่มานะคะ
ยายนวลไม่ค่อยสบายค่ะ
เจ็บคอ
ไม่ได้เป็นโควิดนะคะทุกคน
ยายนวลเป็นหวัดค่ะ ให้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
กินเล่นปะ
กินเล่นค่ะอร่อย
เอาเลยลูก
เนื้อปลามันหวานนะคะ
แม่ค่ะแม่ค่ะชักโครก แม่ชักโครก
ค่ะ
พี่ดาดูชักโครก
ให้ท่านผู้ชมดู
กัดทิชชู่
เหรอ
นี่เนื้อปลา จกเอาเลยนี่ ท้องกับมัน
มันบวกหวานค่ะ โอ้โอ้โอ้ร้อน ยังร้อนเลยอะค่ะ ทำไมมันร้อนอะคะ
เพิ่งทำเสร็จใหม่นะคะ
อ๋อ ก็นึกว่ามาทำตั้งนานแล้วค่ะ
ท้องปลาพี่น้องคะ อร่อยนะเนี่ยมันๆเลย
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ มันไงลูก
แม่
ฮะ
เรื่องสูง คน นี้ทำแบบนี้อะแล้วตัวนี้ค่ะแล้วตัวนี้
ขาเหรอ
ใช่ อันนี้แม่ทำไมแบบนี้ไม่ไปทำไม
ขายาวไง ไม่มีที่ไว้ไง
เผ็ดอร่อยมากค่ะ
กินเลยเหรอมันหวาน
แม่ค่ะอยากนั่งกับแม่
ยืนได้ไหมมันถึงมีที่มันไม่มีที่นั่งอะลูก
อือหือ ไม่เอา
ต้องสื่อแล้วพี่น้องคะ คุณแม่ลูกสอง มากินข้าวก่อนนะมาทำอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ต้องกอดด้วยเหรอ
ไม่เสียง แม่ มีแผล ดู
โอเค
ไหนอะ
เลย
ไปซนมา ใช่ไหม
ดื้อมาใช่ไหมเจ้าคะ ฮะ พยักหน้า อุ้ยเต็มเลย
กินเลยลูก จิ้มเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ถ้ากินหมูมากกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย